เมื่อเหล่านักวิทยาศาสตร์จากอนาคตได้ค้นพบรอยแยกประตูมิติที่สามารถย้อนเวลาไปยังยุคไดโนเสาร์ได้ พวกเขาจึงเริ่มอพยพไปอาศัยอยู่ที่นั่นเพื่อหลีกเลี่ยงอากาศที่เป็นมลพิษ สุดท้ายแล้วมนุษย์กลุ่มนี้จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หรือไม่ เชิญรับชมกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง Terra Nova หลายวันต่อมาผู้การเทเลอร์ก็คิดที่จะออกไปทำธุระนอก Terra Nova โดยมอบตำแหน่งให้จิมเป็นผู้การชั่วคราว เพื่อให้จิมทำหน้าที่คอยดูแล Terra Nova แทน และหาตัวสายลับของพวกซิกเซอร์มาให้ได้ ต่อจากนั้นเมื่อเทเลอร์ได้ไปถึงยังน้ำตก ที่ลูคัสมาเขียนสมการทิ้งเอาไว้ เขาก็เห็นซากกองไฟที่เหมือนกับเพิ่งจะมีคนมาอยู่ได้ไม่นาน ทันใดนั้นมิล่าก็โผล่ออกมาหาพร้อมกับถือปืนขู่ โดยที่เทเลอร์ไม่ทันได้ตั้งตัวทำให้เทเลอร์ก็เลยต้องยอมจำนนและถูกมิล่าจับตัวไว้ได้ส่วนทางฝั่งของ Terra Nova พวกจิมก็เห็นว่าตรงต้นไม้ในป่ามันมีแสงไฟกระพริบ เหมือนกับมีคนกำลังส่งรหัสลับอยู่ ซึ่งพอส่องกล้องดูภายใน Terra Nova ก็เจอกับแสงไฟที่มีคนส่งโต้ตอบออกไป เขาจึงคิดว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของสายลับที่พยายามติดต่อกับพวกซิกเซอร์แน่ จิมจึงรีบพามาร์คบุกไปยังสถานที่ที่มีแสงไฟนั้นทันที ในระหว่างนั้นสายลับที่เห็นว่าจิมกำลังจะมาถึง ก็รีบหนีไปซ่อนตัวพร้อมกับถือกระจกที่ใช้ส่องไฟเอาไว้แน่น จนทำให้มันบาดมือและมีเลือดไหลออกมา ซึ่งสายลับตัวจริงที่แท้แล้วก็คือสกายนั่นเอง พอจิมกับมาร์คพากันมาถึง ก็เห็นว่าในแก้วน้ำมันมีเลือดของใครบางคนตกอยู่ จิมจึงคิดว่ามันจะต้องเป็นเลือดของสายลับอย่างแน่นอน ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของผู้การเทเลอร์ หลังจากที่ถูกมิล่าจับตัวได้แล้ว เธอก็มัดมือเขาและบังคับให้เดินทางไปยังฐานทัพของพวกซิกเซอร์ ในระหว่างนั้นเทเลอร์ก็หันไปเห็นพืชชนิดหนึ่งที่ใบของมันมีความคมเหมือนกับใบเลื่อย เขาจึงแกล้งทำเหมือนกับพยายามวิ่งหนี เพื่อให้มิล่ายิงปืนโซนิกใส่แล้วกระโดดไปหาต้นใบเลื่อยต้นนั้น พร้อมกับแอบเก็บมันมาด้วยเพื่อใช้ตัดเชือกข้อมือตอนที่มิล่าไม่ทันรู้ตัวส่วนทางฝั่งของสกายหลังจากถูกแก้วบาดจนเป็นแผลที่มือ เธอก็เข้าไปในโรงพยาบาลแล้วเอาสเปรย์รักษามาใช้ เนื่องจากสกายนั้นกำลังฝึกงานอยู่ที่โรงพยาบาล จึงมีบัตรผ่านที่สามารถเข้าออกได้ตลอดเวลา ในขณะเดียวกันนี้จิมก็พยายามเก็บตัวอย่างเลือดออกมาจากแก้วน้ำเพื่อจะเอาไปตรวจว่ามันตรงกับ ดี เอ็น เอ ของใคร แต่ว่าเขาก็ดันทำพลาดจนมันเจือจางไปกับน้ำซะก่อน ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของเทเลอร์กับมิล่าในระหว่างกำลังเดินกลับไปยังฐานทัพ เทเลอร์ก็แอบตัดเชือกข้อมือจนขาดได้สำเร็จ ทันใดนั้นมันก็มีตัวบางอย่างบินผ่านต้นไม้ทำให้มิล่าตกใจ เทเลอร์จึงรีบใช้โอกาสนี้จัดการกับมิล่า และกลายเป็นฝ่ายจับตัวเธอเอาไว้แทน ทางฝั่งของสกายหลังจากที่ไม่สามารถส่งข่าวไปหาพวกซิกเซอร์ได้ เธอก็คิดที่จะหาทางออกจาก Terra Nova เพื่อส่งข่าวให้กับพวกนั้นด้วยตัวเองซึ่งพอเห็นว่าตอนนี้พวกจอร์จกำลังมีงานออกไปขุดท่อน้ำข้างนอกพอดี เธอจึงรีบเข้าไปหาแล้วขอสมัครเป็นคนงานช่วยขุดท่อด้วย ทำให้สกายจึงได้โอกาสออกไปจาก Terra Nova แล้ว ส่วนเทเลอร์ในขณะที่กำลังบังคับให้มิล่าเดินไปเรื่อยๆ มิล่าก็ได้ถามถึงเรื่องสงครามในโซมาเลีย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงทำให้ลูคัสเกลียดเทเลอร์นักหนาตั้งแต่หลังจบสงครามในครั้งนั้น ซึ่งพอมิล่าถามเรื่องนี้ก็ทำให้เทเลอร์ไม่พอใจและทำให้ทั้งสองเกิดการทะเลาะกัน แต่ทันใดนั้นมันก็มีเสียงบางอย่างดังอยู่รอบๆตัวทั้งสองคนทำให้พวกเขาจึงคิดว่าตอนนี้อาจจะมีไดโนเสาร์แอบตามมาอยู่เพื่อหาโอกาสเล่นงานเสียทั้งคู่ ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของจิม หลังจากเผลอทำเลือดของสายลับเจือจางไปกับน้ำ เขาจึงไปขอให้มาคอมช่วยแยก ดี เอ็น เอ ออกให้ เพื่อจะได้เอาไปตรวจหาเจ้าของว่าเป็นใครกันแน่ แต่มาคอมก็ไม่ยอมช่วยเพราะเลือดแค่หยดเดียวมันน้อยเกินไป การจะสามารถแยกออกมาจากน้ำขนาดหนึ่งแก้วได้ก็เหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทร ซึ่งพอจิมเห็นว่ามาคอมจะไม่ยอมทำ เขาจึงคิดจะทำมันด้วยตัวเอง แล้วหยิบจับของมั่วซั่วจนทำให้ข้าวของในห้องพังไปหมดมาคอมที่เห็นแบบนั้นจึงทนไม่ไหว และตัดสินใจว่าจะยอมช่วยจิมก่อนที่ทุกอย่างมันจะพังมากไปกว่านี้ ส่วนทางฝั่งของสกายที่พอได้ออกไปจาก Terra Nova แล้ว เธอก็แอบหาโอกาสหนีไปเพื่อจะพบกับพวกซิกเซอร์ที่กำลังรออยู่ในป่า จากนั้นพวกเขาก็พาสกายไปยังฐานทัพ แล้วให้สกายได้พบกับแม่แลกกับข่าวสารใน Terra Nova ที่เธอนำมามอบให้ ซึ่งในตอนนี้แม่ของสกายกำลังป่วยหนัก มีแค่พวกซิกเซอร์เท่านั้นที่มียารักษาอาการป่วยนี้ทำให้เธอจึงจำใจฝากแม่ไว้กับพวกเขา แล้วคอยทำงานเป็นสายลับแลกกับยารักษาแม่ ต่อจากนั้นเมื่อมัลคอมสามารถแยกตัวอย่างเลือดออกมาจากน้ำได้สำเร็จแล้ว จิมก็นำมันไปให้อลิซาเบธเพื่อจะให้เธอตรวจสอบ ดี เอ็น เอ แต่อลิซาเบธก็บอกว่าตัวอย่างมันเจือจางมาก อาจใช้เวลาถึงพรุ่งนี้เช้ากว่ามันจะตรวจสอบเสร็จ ดังนั้นคืนนี้ต้องทิ้งมันไว้ที่โรงพยาบาลแล้วค่อยกลับมาดูใหม่อีกที แต่ทว่าเมื่อจิมกลับออกไปจากห้องวิจัยแล้ว ในระหว่างนั้นสกายก็ได้เข้ามาหาอลิซาเบธและเห็นว่าตอนนี้เลือดของเธอกำลังถูกเอามาตรวจสอบอยู่ ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของเทเลอร์กับมิลล่าในขณะกำลังนั่งพักอยู่กลางป่า ทันใดนั้นไดโนเสาร์สแลชเชอร์ที่มันแอบสะกดรอยตามมาอยู่ก็พุ่งเข้ามาโจมตีใส่ทั้งสองคน ทำให้เทเลอร์กับมิลล่าจึงรีบพากันวิ่งหนี จนกระทั่งไปถึงยังหน้าผา แล้วตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำจนรอดจากไดโนเสาร์พวกนั้นมาได้ ต่อจากนั้นเทเลอร์กับมิลล่าก็คิดจะยุติความบาดหมางชั่วคราวแล้วหันมาร่วมมือกันก่อน เพราะตอนนี้พวกสแลชเชอร์กำลังหาทางลงมาจากหน้าผาเพื่อตามล่าทั้งสองคน ดังนั้นทั้งสองจะต้องปักหลักรออยู่ที่นี่แล้ววางแผนต่อสู้กับพวกมัน ส่วนที่ Terra Nova พอตกกลางคืน สกายก็แอบเข้าไปในโรงพยาบาลอีกครั้ง แล้วทำลายตัวอย่างเลือดทิ้งเพื่อไม่ให้ถูกตรวจเจอได้ ซึ่งพออลิซาเบธกับจิมพากันกลับเข้ามาดูตัวอย่างนั้นอีกที ก็เห็นว่าตอนนี้สายลับมันได้แอบเข้ามาทำลายหลักฐานทิ้งไปซะแล้ว ทำให้จิมจึงมั่นใจว่าสายลับจะต้องทำงานในโรงพยาบาลแน่ เพราะมีบัตรผ่านที่สามารถเข้าออกที่นี่ได้ตลอดเวลา ทางฝั่งของเทเลอร์กับมิล่าที่กำลังเตรียมตัวรับมือกับพวกสแลชเชอร์ไม่นานนักพวกมันก็ได้พากันตามมาถึง และกำลังจะเข้าจู่โจมใส่ทั้งสองคน เทเลอร์จึงทำการปาหอกไฟใส่จนพวกมันตัวหนึ่งเกิดไฟไหม้และได้รับบาดเจ็บ สุดท้ายแล้วพวกสแลชเชอร์ก็ต่างรู้สึกกลัวแล้วพากันหนีกลับไป ส่วนที่ Terra Nova ตอนนี้จิมก็ได้รายชื่อของคนที่ทำงานในโรงพยาบาลทั้งหมดมาเพื่อจะเอาไปใช้ตรวจสอบว่าใครกันแน่ที่เป็นสายลับตัวจริงในระหว่างนั้นอลิซาเบธก็ได้เบาะแสมาเพิ่มเติมเพราะเธอลองตรวจสอบจากเศษตัวอย่างที่เหลือดูจนพบว่าเจ้าของเลือดนั้นเป็นผู้หญิงทำให้จิมจึงเริ่มมีข้อมูลมากขึ้นในการสืบหาสายลับคนนี้จากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปถึงเช้าวันต่อมาเทเลอร์กับมิล่าก็ได้แยกทางจากกันซึ่งทั้งสองจะยังไม่เปิดศึกจนกว่าจะกลับไปยังฐานทัพของตัวเองและเมื่อเทเลอร์ได้กลับไปถึงยัง Terra Nova แล้วจิมก็รายงานว่าตอนนี้เขาได้รายชื่อผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าเป็นสายลับมาทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คนข้อมูลระบุแน่ชัดว่าสายลับจะต้องเป็นผู้หญิงอย่างแน่นอนและเขาจะทำการสืบสวนไปทีละคนจนกว่าจะได้ตัวสายลับ